นี่ในที่สุดก็เจอแล้วจ้า เห็ดผึ้งเกาลัด นี่กำลังน่ากินเลย นี่ กำลังน่ากินจ้า นี่ นู่นค่ะ อันนี้ก็ดอกหนึ่ง พอได้ นี่มันเกิดขึ้น เวลามันเกิดมันจะเกิดเป็นกลุ่มค่ะ นี่ค่ะ ดีใจจังที่ได้เก็บ เย้ นู่นอีก นี่ค่ะ กำลังน่ากินเลยค่ะ นี่ เห็ดผึ้งเกาลัดจ้าพี่น้อง ตัดมันออกก่อน นี่จ้ะ นี่ ดอกกำลังงามเลยค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ย นี่จ้ากำลังสวยสวย นู่นค่ะ นู่นอีกดอก นู่นอีกดอก นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้พอได้อยู่วันนี้ ที่เยอรมันตึเรนมันเพิ่งเกิด ดูสีเขา เหมือนกับไม้เลยอะ ถ้ามอง ไม่ดีก็จะมองไม่ออกเลย ว่าเห็ด เกาลัด เห็ดผึ้งเกาลัดขึ้น ได้จ้า2 ดอก นู่นอีกดอกหนึ่ง ไกลๆ นี่ เราเจออีกแล้วดอก หนึ่งจ้า นี่ กำลังงามเลย นี่ ดอกใหญ่ ตัด เราไม่เอาเชื้อมันไปนะ อันเนี้ยเอาไปผัดน้ำมันหอยก็อร่อยนะคะ นี่ ดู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  เขาโผล่ขึ้น แล้วใบไม้ปิด ดูตรงนี้ แสดงว่าปีนี้ขึ้น เยอะอยู่ นี่ค่ะ นี่ดอกนึง อุ้ย นี่จ้า เห็นไหมจ้าเพี้ยนเพี้ยนทุกคนนี่ เขาเกิดอยู่อย่างนี้ โอ้โห ตาดี ก็เจอ ตาไม่ดีก็ไม่เจอ <laughs> นี่ค่ะ งาม มีอีกไหมอะ ดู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  นี่ ป่านี้ไม่ได้เห็ดผึ้งเกาลัดอะ ไม่มีเห็ดผึ้งหวานเลยค่ะ อันนี้ก็หนึ่งดอกจ้า พี่น้องเอ๋ย มื้อนี้ค่อยมา นี่น้องเอ็น นี่ โอ้อ้วน นี่อีกดอกหนึ่ง ตัดขาไปด้วยอะ นี่จ้ะ นี่ค่ะ น้องเอ็น นี่อีกดอก โอ้โห นี่อีกดอก นี่อีกดอก อาจจะไม่ใหญ่ แต่ก็กินได้ Deze wel. Kijk, nee. นี่ค่ะ อีกดอก นี่อีกดอก โอ้ลูก ดอกเล็กไม่เอา นี่อีกดอกค่ะ เห็ดผึ้งเกาลัด นี่ เรียนมาในโครสอ่ะ อันนี้เอาได้ก็ใหญ่อยู่ เดี๋ยวถ้าปล่อยให้มันโตกว่านี้เดี๋ยวมันแก่ค่ะ